สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official พี่น้องเอื้อยมาคนเอาเมื่อคืนนี่ไปรถแห่ก็เลยตื่นสวยจักหน่อย ได้หยังอันได้อิหยัง
จ้าดีจ้า
มีแนวมาเซอร์ไพรส์จักแม่นอิหยัง
แนวหากินยากข้าวหลามค่ะกับ
ป๊า ดข้าวหลามข้าวต้ม
มาฝากน้อง
โอ้ยขอบคุณนะคะ
น้องโทรไปก็ว่าเอ้ยบ่รับสาย
เมื่อคืนนี่
นอนก็ว่าเอ้ย
ข้าวต้มข้าวต้มพี่น้อง
ว่าเอ้ยดังแล้วเจ้าลืมน้องหรอคอยนี่เป็นคนว่าให้เจ้าซันโบพี่น้องเอ้ยจะไม่ให้เว้าไปแต่น้อยใจเอ้ยบ่ได้ดังได้หยังพี่เบิ่นขึ้นไปนอนอาบน้ำนอนเมื่อคืนนี่เห็นมาเบิ่งสายน้องว่าโอ้น้องโทรมาตัวนี้ว่าซั่นมาก็เลยเขียวโทรมาก็เครียดให้เอ้ยว่าปกติโทรมาหาก็บ่ได้รับโทรศัพท์
เครียด
มาก็บอกให้อาบน้ำก็ยังบ่ทันอาบพี่น้องเอ้ยเปิ้นคุณไว้คักแน่เนาะน้องสาวก็ได้เฮาทำท่าว่าสิมาถ่ายรูปโอ้ยจะเป่าถ่ายเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา คนทำมาหากินเนาะ
ตายตายตายเคาะพระกระตูเข้ามาย่องย่องเข้ามาให้บอกกับน้องยุกีว่าอย่าปากอย่าปากอย่าเอาของสะใภ้เพิ่นเคาะประตูจับโทรศัพท์จังซี่พี่น้องเพิ่นเปิดประตูโอ้ยอย่าเป่าอย่าเป่า
ว่าอยู่
เพิ่นว่า
แม่ติ๋มก็ว่าอยู่ว่าเราไปปอดโจไปลักเปิดช่องให้เราจะโดนปานใดโทรศัพท์รุ่นนี้เราเปิดให้อยู่
เพิ่นย่านเฮาถ่ายโทรศัพท์พี่น้องเพิ่นเขาเคาะประตูสองเทื่อหรอวะมื้อเช้านี่
ปวดแท้วะ
เขาก็เขาจับโทรศัพท์เป่าๆสิพี่น้องว่า
เออ เออ
ให้กับยุกิอย่าปากอย่าปากเด้ออย่าเอาของสะใภ้น้องก่อนนะซั่นน่ะว่า
อืม
พอดีเพิ่นเปิดประตูไปพี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นคือคิดว่าเฮาสิถ่ายเพิ่นอีหลีแล้ววะเพิ่นก็ได้เพิ่นก็โอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าน่ะน้ำก็บ่อาบผมก็ยุ่งพ่อผมพี่น้อง
เฮ้ย
เลยมาหาตั้งแต่ป่านนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังทันแล้วเทื่อ
เออ เอา
ของหากินยากเด้อข้าวหลามน่ะ
ถ้าเอื้อยเนาะ
มาแต่คนนี้เนี่ย
เพื่อนพี่น้องข้าวหลาม
ซื้อมาพี่ก็ยังบ่ทันได้กิน
มันเด้อมากินน้ำแม่ติ๋มเอื้อยเอาบังข้าวหลามมา
มากับ คันว่าน้องยุกิว่าซั่นก็ซาซามาทางนี้ก็ซาคือกันพี่น้อง โอ้ยข่อยก็แม่นมาไว้เจ้าของถ้าหน้านี่โทรไปนี่สิแบบสิพุ่นละโทรไปยามมื้อเช้าเที่ยงจังสิมา
เอื้อยอันคันคนจมเป็นนี่เขาว่ามันเฒ่าไวเดิ
มันบ่ได้จม <laughs> จังหน่อยเขาก็สิว่าน้องสำแม่ติ๋มเด้
เอามันก็สิมีที่อยู่นะ ห่าลางเทื่อก็ยายติ๋มน้องสำห่าลางเทื่อก็ยายสำน้องติ๋มอยู่เด้ล่ะ
เห็นว่า
ก็เสมอกันอยู่เด้
ข่อยเสมอเจ้าแล้วเด้บัดนี้ว่าหนาวเพิ่นย่านว่าเสมอเฮาอะไรเขาเอิ้นว่าน้องสำ <laughs> น้องสำโอ้ยเห็นได้ชนะข่อยแล้วบัดนี้สนอกว่าให้เพิ่นย่าน
เจ้าสิได้ฉายาใหม่มียายจมขำกิ่งเด้บัดนี้
เอิ้น
ยายจมขำกิ่ง
เขาสิเอิ้นยายสำคำกิ่งว่าซั่นว่า โอ้ยสนอกว่า
ยายจมขำกิ่ง โอ้
หอบถุงบะลุงตุงนิ่ง อยากนอนหลาย อันนอนก็ขึ้นไปอาบน้ำขึ้นนอนหลับเลยบ่เมื่อคืนนี่ ก็ยังว่าบ่เบิ่งมื้อเช้านี่ล่ะว่าน้องโทร ตายน้องโทรมาตอน
เมื่อคืนนี้ไปรถแห่ บัดนี้ก็
รู้ว่าอยู่ว่าน้องสิไปรถแห่
4 ทุ่มกว่ามาฮอดมันเลิกเนาะ ก็เลยมาร้านนั่นดอนตาลหั่นล่ะ
เออ
ร้านดอนตาลก็เลยว่า โอ้ย เอื้อยนอนไปเนาะ ซั่นก็เลยโทรหั่นล่ะอยากเอาเอื้อยมากินแนวแซ่บๆ
ชวนอยู่เด้ อันเพิ่นชวนไปอยู่ก็เลยฮู้อยู่ว่าจั่งใดน้องเนาะ ว่าอันมาเบิ่งจั่งใด
โทรหายูกิอยู่ ยูกิว่าหมู่อันออกเงินกันกับหมู่ว่าซั่น เพิ่นว่า
ต้องกูเพิ่นเลี้ยงเมื่อคืนน่ะ
ออกเงินกันกับหมู่
เลี้ยง เพิ่นเลี้ยงเมื่อคืนน่ะ
บ่ อันนี้ก็สิเลี้ยงคือกัน มีเงินอยู่เด้ล่ะ กุสุมาก็มีเงินอยู่เด้ล่ะ
แม่น
มามีเงินแต่ตองอูแท้
แม่นบ่มี กุสุมากับน้องก็เลี้ยงคือเก่า เป็นว่าวันนี้ วันนี้ยูกิก็บ่เว้าให้ฟังเด้ อันก็สิมีแต่ว่าแม่ติ๋มก็ เมื่อคืนนี้แม่ติ๋มโทรมาหาแม่ได้เว้ากับยูกิอยู่ แม่บ่ได้รับสายแม่ยูกิ เพิ่นก็โทรมาหาลูกกันว่าเพิ่นว่าแม่ติ๋มว่าสิพาไปกินเนื้อย่างว่าซั่น อันสงสัยเพิ่นนอนแล้วล่ะว่าซั่น
เลี้ยงสองโต๊ะพุ้นเด้อมื้อคืน
เพิ่นว่า วันนี้
กับพระเอกวิทย์
โอ้ย
พระเอกวิทย์กับครูตั้ม
มาเสียดาย
กับคนเลี้ยงช้าง กับอันอาจารย์แม็กกี้ แม่ติ๋มเลี้ยงสองโต๊ะพุ้นเด้อมื้อคืน
กับยูกิอยู่ว่าอัน คันแม่นโทรมา
ป๊าด คนสวย
เฮาก็บ่มีรถไปคือเก่าหั่นล่ะ ก็เลยว่าจังซี่ เพิ่นก็สิมาฮับว่าซั่นว่าน่ะ
มันมาอาบน้ำพี้เด้ยูกินั่น มาอาบน้ำ
อาบน้ำไว ไวขนาด
เนาะ
ว่าไผสิว่าหยังก็ซ่าง แม่ติ๋มก็ซ่า มีแต่คนซ่า
เอาแม่ติ๋มนี่ถ้าได้อาบ อาบเร็วกว่ายูกิอีก สองขันก็พอเด้
ขันแรกล้างหน้า
ขันที่สองลน ขันที่สาม เอาระบบทหารเนาะ ข้อยเอาระบบลูกเจ้ามาใส่เนาะ
โว้ย เอาอย่างนั้น
สามขันเท่านี้ ปีดสามเที่ยเท่านี้ ทหาร
แปรงฟันขันหนึ่ง ล้างหน้าขันหนึ่ง
แม่น
ขันที่สามโพเลย
แม่น
ขันที่สามมันนี่ฮอดขันที่สามบ่ล่ะ
คันผู้ใด อันอ้ายเพิ่นติดทหารเนาะ เพิ่นบอกให้ฟัง คันผู้ใดว่าอยากบักเงาะก็ว่าอยากอะเนาะ
เออ
บักเงาะหน่วยเดียวกินหมดกอง กินแล้วก็คายหยำ อัน
โอ้
<laughs> คายออกแล้วก็กินต่อไป
คันผู้ใดว่าอยากว่าติ
เออ
เอ้ย แบบนั้นบ่อยากแล้วแบบนั้น
เออ
โอ้ย เงิดหลาย อาบแล้วแล้วมันบ่
อาบแล้วจ้ะ
บ่แม่นเอาเสื้อทางหน้ามาไว้ทางหลังบ่ ทางหลังมาไว้ทางหน้าบ่ ใส่ถืกบ่
ใส่ถืกแล้ว
บ่ นึกว่าฟ้าวอะไรกัน ฟ้าวที่สุดเลย ไวที่สุดอันนี้
มีอันแฟนคลับเพิ่น FC เพิ่นอัน
เพิ่นถามหาอยู่
คอมเมนต์เข้ามาว่าอันสิส่งเสริมน้องว่าซั่น ดาวอังคาร
ไผ
ดาวอังคาร ชื่อเฟซดาวอังคาร
ดาวอังคาร
แม่น
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าลาวสิมาติดต่อทางแม่ติ๋มหรือเปล่า หรือติดต่อทางบอสโจเด้อ
เอ
เพิ่นสิส่งเสริมแนวใดอยากให้เพิ่นส่งเสริมแนวใด
บอกเพิ่นลูก
ส่งเสริมทางเต้นบ่หรือทางความงามบ่หรือยังอิหยังอะไรยังไงฮะ
ทางไหน
ทางเต้นก็ได้ทางความงามก็ได้
แล้วแต่เพิ่นเนาะ
แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่น
ก็ให้บอกให้เพิ่นติดต่อได้
เรียกตัว เมตตาสงสารนะเนาะ
ก็คือช่องของแม่ติ๋ม
จ้าติดต่อได้ทาง
ที่ว่า ง่ายที่สุด
ช่องแม่ติ๋มทางบอสโจก็ได้จ้า
ช่องทางบอสโจทางใดได้หมดพี่น้องถนัดทางใดก็เอาทางนั้น
ก็เอาทางนั้นก็ได้
ถนัดกับไผลึงแก่นกับไผหรือว่าอยากลึงอยากแก่นกับแม่ติ๋มก็ติดต่อแม่ติ๋มมาก็ได้เด้อพี่น้อง
จ้า ก็ได้จ้ะ
จังเอื้อยซ้ำคือกันนั่นล่ะ
กุสุมาลำเพลิน Official
พุ่นน่ะโอ๊ยเอื้อยจำได้แล้วคือเก่งแท้ว่า
จำได้แล้วบัดนี้
เก่งจริงนะตัวแค่เนี้ย
เก่งใจเมื่อไหร่
ถือใจเนาะจังหน่อยเขาก็เอิ้นน้องตามมา
อีหลี
แม่ต้องชนะเด้ต้องชนะแม่
เราอยากเป็นน้องค่ะค่ะพี่น้องอยากเป็นน้องซ้ำค่ะค่ะคันว่าน้องซ้ำแม่ติ๋มน่ะหัวขึ้นเอิกหัวบ่ลงจักเทีย
เขาเอิ้นน้องซ้ำมาก็เอิ้นแม่ติ๋มอุ๊ซั่นเด้ว่าแล้วเราก็ต้องดีใจตัวเนาะคนเฮาอ่ะ ดีใจ
กินกับไผแน่ล่ะยุกิมื้อคืน
กินกับพี่อ้ำแล้วก็พี่พี่หยังเนาะชื่อแล้วก็ได้
ไปไหน จำ
กินอยู่สามคน
ไปปลุกแล้วเมื่อคืนนี้
อยู่ในอั่นแต่ว่าอั่นเจ้าของร้านถามเขาเจ้าอยู่ว่าอั่นแม่ถามว่าเอาอั่นมีลูกๆแดนเซอร์สาวน้อยมาซื้อเนี่ยร่างมาซื้อนี่ล่ะว่าซั่นหลายๆคนแม่นบ่ที่มาซื้อ
อันสั่งเพิ่นเอาจ้า
โอ้สั่งไปสั่งไปแล้วทั้งเตาทั้งหยังประมาณนี้อ๋อ
ไปส่งเมื่อคืนเจ้าเอาไปส่ง
แต่ว่าร้านนั้นดอนตาลน้ำจิ้มเขาเจ้าแซ่บดีเอ้ย
อ๋ออยู่หม่องไหนวะ
โอ้ยอยู่ปากทางบ้านแพงไกลๆนี่ก็ยังว่ามันใกล้ข่อยก็เลยโทรเอิ้นเจ้าหั่นล่ะ
โอ้ยกับบ่นั่นเนาะโอ้สิได้เด้เนาะยุกี้ก็บ่ขึ้นไปปลุกแม่เด้
หนูก็ยังบ่ตื่น
ก็ยังว่าเว้าหยอกกัน
โอ้ยหลายยุกี้ไปปลุกแม่กัน
ไอ้ยุกิไปปลุกยุกิว่าเรานอนแล้วล่ะแม่เราปิดประตูแล้วซั่นแสดงคันว่าเปิดประตูแสดงว่าบ่นอนแม่นบ่ต้องเปิดคันเจ้าบ่นอนเจ้าต้องประกาศไปเด้บ่ทันนอนเด้อเปิดประตูไว้อยู่เจ้าต้องประกาศเด้
ต้องเขียนไว้จังซี่บ่
อืม
ปิดประตูซื่อๆบ่ได้นอนหลับว่าจังซี่บ่
เออ
จังสิเข้าไปได้
แม่น
โอ้ย
นี่ล่ะ เขาว่าอั่นคนว่าเจ้าอั่นเขามาในอั่นคอมเมนต์เด้อมาอั่นมูลี่เจ้าหั่นว่าเจ้าดังแล้วลืมตัวว่าซั่น
ป้าดผู้ใดว่ามันแม่นน้องบ่เนาะเป็นคนว่าให้พี่อยู่นี่
อันมูลี่เจ้าบักคักบักคัก
ผู้ใดล่ะ
ข่อยก็เลยศูนย์ข่อยก็เลยว่านำเขาเจ้าเลยข่อยศูนย์
นั่นมันบ่แม่นคนอื่นได้ว่าให้น่ะตั้งแต่แท้แม่นน้องเจ้าของเป็นคนว่าให้พี่
สรุปแล้วสรุปแล้วเจ้าดังแล้วลืมตัวว่าเอา
บ่
ติ
บ่ได้ลืม
เจ้าคือเก่าติ
คือเก่าจังได๋ก็คือเก่า
ข่อยศูนย์แทนเจ้าข่อยก็เลยว่านำเขาเจ้าเลย
ป้า ดโธ่โธ่ เขาเจ้าบ่ได้ว่าให้พี่เด้อ มีแต่น้องเป็นคนว่าให้พี่เองนี่ว่าให้ตอนนี้
ติ บ่ล่ะ มันอยู่ในโทรศัพท์ข่อยเดี๋ยวข่อยสิให้เจ้าอ่านอยู่
โอ้
มีผู้เดียวล่ะว่าให้เจ้า
มีผู้เดียวนี่แม่นบ่
มีผู้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอ่านเบิ่งดู
อืมอืม
เดี๋ยวมีคนเดียวแม่นบ่
มีคนเดียวล่ะว่าให้เจ้าว่าดังแล้วลืมตัว
มีคนเดียวนี่ที่ว่าให้อ่ะ
เอ้า อันเพิ่นบ่ได้เอิ้นไปแมวอั
นั่นล่ะ
นแดนเซอร์หลายๆคนไปหยังคือบ่เอิ้นไป คือให้สิทธิพิเศษแท้ว่าซั่นอันนี้แม่ติ๋มขออธิบายเด้ออย่าบูลลี่กันอย่าว่าให้กัน มันสิหมดกำลังใจพี่น้อง อันที่ว่าแม่ติ๋มเอาแม่สำหรือว่าน้องยูกิ ไปแมวล่านี่คือแฟนคลับเพิ่นเรียกร้องแล้วก็บ่โจเพิ่นเอิ้นไปเนาะก็อยากให้
จ้า จ้าอันนี้
ก็บ่แม่นว่าสิเอาไปตลอด
จ้า
ดอกแล้วแต่โอกาส
เนาะอันนี้
เพิ่นให้ทุกคนเพิ่นให้สิทธิ์ทุกคนล่ะขอให้แบบว่า
จ้า ทุกคนเพิ่น
FC เรียกร้องมา
ถามหา
ถ้า FC บ่เรียกร้องบ่ถามหาแม่ติ๋มสิเอาไปโดยพลการเป็นไปบ่ได้แม่ติ๋มบ่ได้ว่าฮักผู้ใดผู้หนึ่ง
จ้า จ้า แม่น
คือประมาณว่าแบบ
คือ FC เพิ่นถามหาอยู่
เพิ่นถามหา คือจั่งน้องนี่ล่ะแม่ติ๋มเป็นคนถ่ายเลาเป็นผู้แรกเนาะน้องยูกิจั่งซี้ ทำไมไม่ถ่ายน้องเสื้อขาวให้ดูหน่อยน้องชื่ออะไรโน่นนี่นั่น
อืม
เพิ่นว่าน้องเป็นตาฮัก
เออ
แม่ติ๋มจั่งถ่ายเดะ
จังถ่ายเนาะเพิ่น
คันจั่งแฟนคลับบ่เรียกร้องแม่ติ๋มสิมาถ่ายโดยพลการมันก็บ่แม่นเดะพี่น้อง
เออแม่นก็คือหลายๆคนก็ย่างมาหาเนาะมาหาพี่เนาะว่า
เออ แม่น
เอา เอานี่เด้แม่สำ FC บอกว่าไปถ่ายแม่สำให้เบิ่งแม่บอกคนนั้นคนนี้
คือจั่งตอนเราบ่ทันได้รู้จักกันเนาะ
จ้า
ได้ยินแต่ชื่อว่าเป็นแดนเซอร์ที่เฒ่าที่สุดในโลก
แม่นแม่น <laughs> โดนว่าขี้สะใจเนาะว่า ก็ขี้สะใจคักเนาะ
<laughs> สะใจมากค่ะ แม่ติ๋มมันคือบ่ไปถ่ายแม่สำเลาเป็นอันเลาพวมดังโซเชียลพวมมาเดะเลาเป็นแดนเซอร์หางเครื่องที่เฒ่าที่สุดในโลกว่าซั่น
ปวดน่ะเออ
ข้อยก็นำหาเจ้าหั่นล่ะ
นำหาจำพ่ออันบ่
เออ นำหาจนพ้อเลย
เอ้ย
มาเห็นแล้วก็ บ่สมความเขาเจ้าเว้าว่าเฒ่าที่สุดในโลก
บ่
งามที่สุดในโลก
บ่สวัสดีคะ
เขาเรียก่ว่าคนมีประสบการณ์มากกว่า
จ้าขอบคุณค่ะโอ้ยดีใจปลื้มใจ
เออ บ่ได้ลืมตัวเลาดังแล้วเลาบ่ได้ลืมตัวเดะพี่น้อง
แต่ คือผู้ใดก็ถามหาว่าเออคือบ่ไปถ่ายแม่สำอยู่ไสค่ะนั่งอยู่ตรงไสจ้าก็คือจังอันบอสเพิ่นบอกเอิ้นน่ะเนาะว่าแม่โทรมาหาอันติ๋มแม่นบ่ว่าเอออันยายสำอยู่ไสเอิ้นมาหาแดนบ่ก็คือ
แม่นแม่น
FC เพิ่นถามหาเนาะว่ายายสำอยู่ไสถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นอยู่ตรงไหนเพิ่นไปไว้บ่จังใดบ่จังได้ไปคันเพิ่นบ่เอิ้นเฮาก็บ่กล้าไปแม่นบ่
แม่น แม่น
นี่ก็คือความหมายบ่ว่าไผก็สร้าง เออผู้ใดก็มามึง
ให้ถ่ายหมดเนาะเอื้อยเนาะ
ให้ทายเบิดทุกคนจ้าคือจังมือคืนว่านนี่คือกันเขาจะว่าโอ้นี่เด้ครับเด้แม่สำนะอัน FC ถามหาแม่สำโอ้หวัดดีจ้าสนองว่าเพิ่นถามหาไปถ่ายแม่สำให้เบิ่งได้จ้าเขาเจ้าก็เลยย่างมาหาเฮาจังซี่นะ
เออ เออ เราก็เลยได้เว้ากัน
จ้า
เอาพี่น้องความเป็นไปเป็นมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะเลาบ่ได้ดังแล้วลืมตัวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่ติ๋มก็เว้าหยอกเอื้อยเลาซื่อๆดอกนะ เว้าหยอก เว้า เคยเว้าจั่งซี้เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ที่จริงแล้วมีผู้มาบูลลี่ลาว มีผู้มาคอมเมนต์ลาวหั่นล่ะ ว่าลาวดังแล้วลืมตัว ให้สิทธิพิเศษลาวเกินไป จั่งซั้นจั่งซี้ แม่ติ๋มบ่ ก็คือจั่งแม่ติ๋มอธิบายน่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นี่เลยเนาะ
กดไลค์ กดตะไคร้ กดแชร์ กดติดตาม
กดหยังก่อ
กด
กดได้ยินแต่ตะไคร้ ซับสไครบ์
ซับตะไคร้
เจ้าต้องเว้าให้มันถูก
กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เจ้าเอาข่าใส่นำบ่ใหญ่
เอาบักกูดใส่นำ
เอาบักกูดเนี่ย เอาครบสูตรซะ
โอ้ย
ให้กดติดตามเด้อจ้า
ช่องนี้ก็มีแต่ม่วน
ติ๋มกุสุมา Official จ้า
ลำเพลินนำแน่
โอ้ ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official จ้า
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ